สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2022 นะครับ ในวันสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ โอกาสที่เราจะได้นมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ ให้เราได้ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้า พระพรจากมานาประจำวันนะครับเป็นการนำ พระคัมภีร์ตามคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันที่มีบทความดีๆ มีบทเพลงหนุนใจนะครับ เรามาอ่านพระคัมภีร์ตามนั้นด้วยกันแล้วก็ใช้คำถาม4ข้อง่ายๆเพื่อจะบันทึก แล้วก็เพื่อจะมาแบ่งปันกันว่าวันนี้เราได้บทเรียนหรือได้ เรียนรู้สิ่งใดบ้างนะครับจากพระคำของพระเจ้า วันนี้นะครับมานาประจำวันนำเราได้อ่านด้วยกัน ในบทหนึ่งนะครับที่ มีข้อท่องจำหรือมีข้อพระคัมภีร์ประจำใจของหลายๆคนนะครับคือ เพราะว่าเรารู้ซึ่งแผนการซึ่ง มีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้านะครับ นี่จริงๆแล้วมาจากบทที่ มีความมืดมนและความเศร้าหมองนะครับเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเจ้าน้ำตาคนหนึ่งที่ชื่อเยเรมีย์ ลองมาอ่านไปด้วยกันนะครับเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 4 จนถึงข้อ 14 นะครับ มานาประจำวันวันนี้เว้นข้อ 8 ถึงข้อ 10 ไว้นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าเอามาอ่านเหมือนกันนะครับ ข้อ 4 ถึงข้อ 14 นะครับพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้แก่บรรดาผู้เป็นเชลย ผู้ซึ่งเราได้เนรเทศเขาไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงบาบิโลนนั้นว่า จงสร้างเรือนและเข้าไปอยู่ในเรือนนั้นจงปลูกสวนและรับประทานผลไม้ที่ได้นั้น จงมีภรรยาและมีบุตรชายบุตรหญิงจงหาภรรยาให้บุตรชายของเจ้า ทั้งหลายและยกบุตรหญิงของเจ้าให้แต่งงานเสียเพื่อนางจะได้มีบุตรชายและบุตรหญิงทวีมากขึ้นที่นั่นและไม่น้อยลง แต่จงส่งเสริมสวัสดิภาพของเมืองซึ่งเราได้กวาดเจ้าให้ไปเป็นเชลยอยู่นั้น และจงอธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อเมืองนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งหลายจะพบสวัสดิภาพของเจ้าในสวัสดิภาพของเมืองนั้น เพราะพระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ ว่าอย่ายอมให้ผู้เผยพระวจนะของเจ้าทั้งหลายหรือผู้ทำนายของเจ้า ผู้อยู่ท่ามกลางหลอกลวงเจ้า อย่าเชื่อความฝันซึ่งเขาทั้งหลายได้ฝันเห็น เพราะว่าที่เขาเผยพระวจนะแก่เจ้าในนามของเราเป็นความเท็จ เราไม่ได้ใช้เขาไป พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ เพราะพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เมื่อ70 ปีแห่งบาบิโลนครบแล้ว เราจะเยี่ยมเยียนเจ้าเราจะให้คำสัญญาของเราสำเร็จเพื่อเจ้า และจะนำเจ้ากลับสู่สถานที่นี้ พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและ พบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เราจะให้เจ้าพบเรา และเราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดีและรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติ และจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าให้ไปอยู่นั้น พระเจ้าตรัสดังนี้แหละและเราจะนำเจ้ากลับมายัง ที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์นะครับ เราคิดตามไปด้วยกันนะครับผ่านทางคำถามเหล่านี้ คำถามข้อแรกนะครับ พี่น้องลองอ่านช้าๆลองทวนนะครับอ่านด้วยตัวเอง หรือถ้าถนัดฟังก็ลองฟังย้อนกลับมาหลายๆรอบนะครับ ถามตัวเองดูอธิษฐานถามดูนะครับว่า พระเจ้าวันนี้มีข้อไหนที่อยากจะสอน เป็นข้อที่แตะใจเรานะครับประทับใจเรา ที่เราคิดถึงจดจำได้นะครับ หรือเป็นข้อที่เราอยากจะ เข้าใจเพิ่มเติมเป็นข้อสงสัยอันนี้หมายถึงอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนี้เขียนคำถามที่เรามีกับพระเจ้าไว้นะครับ ไปถามผู้รับใช้พระเจ้าที่โบสถ์ ไปรอคอยคำตอบจากพระเจ้านะครับและอธิษฐานพระเจ้าจะเปิดเผยแน่นอนนะครับพระเจ้า ไม่เคยละเลยคำถามหรือความสงสัยของผู้เชื่อนะครับ คำถามหรือว่าสิ่งที่ผมประทับใจนะครับวันนี้คือ อย่าลืมนะครับพระเจ้าเป็นเจ้านายเหนือชีวิตของเราไม่ใช่กลับกัน หลายครั้งเรามองนะครับว่าเราเป็นเหมือนเจ้านายเหนือพระเจ้า เราสั่งพระเจ้าเท่านั้นว่าต้องมีสิ่งที่ดีเท่านั้น ห้ามเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอันนี้เรากำลังยกตัวเองเป็นพระเจ้านะครับ ในความเป็นจริงเนี่ย พระเจ้าเป็นพระเจ้าจอมโยธาและเป็นผู้ซึ่งเห็นไหมครับ เราได้เนรเทศเขาไป พระเจ้าอย่าลืมนะครับพระเจ้าเป็นคนนำโยเซฟเข้าไปอยู่ในอียิปต์นะครับ พระเจ้าเป็นคนส่ง ประชากรยูดาห์ให้ไปอยู่ที่บาบิโลนนะครับ พระเจ้ามีสิทธิ์ เหนือชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งร้าย แต่เราเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดี มันมีแผนงานเพื่อสิ่งที่ดีทั้งสำหรับโลกนี้และสำหรับมนุษย์ด้วยนะครับ และทุกอย่างจะสำเร็จตามแผนการและพระสัญญาของพระองค์ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับไม่มีสิ่งใดที่จะผิดแผนพระเจ้าแน่นอน อีกอย่างที่ประทับใจมากนะครับจากตอนนี้คือ ให้เราส่งเสริมสวัสดิภาพของเมือง ที่ไปเป็นเชลยเพื่อว่าเจ้าจะทั้งหลายจะได้พบสวัสดิภาพในสวัสดิภาพของเมืองนั้น ประชากรของพระเจ้านะครับถูกเรียกให้เป็นพระพรไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เป็นประชากรในประเทศเราเองไม่ว่าผู้นำประเทศเป็นอย่างไร หน้าที่เราในฐานะประชากรของพระเจ้าคืออธิษฐานเผื่อบ้านเมือง ถ้าเราย้ายประเทศไปแล้ว ไม่ว่าเราไปอยู่ที่ไหน เราก็ต้องอธิษฐานเผื่อบ้านเมืองที่นั่นนะครับ ไม่ใช่คิดว่าโอ้ยที่นี่เลวร้ายเราจะสาปแช่งอย่างเดียว นั่นไม่ใช่สิ่งที่ พระเจ้าเรียกร้องให้เราทำนะครับ เพื่อบ้านเมือง พี่น้องประทับใจข้อไหนหรืออยากจะแบ่งปันพระพรอย่างไรนะครับ ลองมาแบ่งปันกันดูได้ หรือถ้ามีข้อสงสัยและอยากซักถามก็ลอง มาถามกันดูได้เช่นเดียวกันนะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ มีสิ่งใดบ้างที่เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ผ่านทางพระคัมภีร์ อย่างน้อยนะครับ วันนี้ที่ผมเห็นคือพระเจ้าเป็นพระเจ้าจอมโยธา อันนี้นะครับ เป็นพระเจ้าที่เป็นจอมทัพนะครับ ผู้แปลพระคัมภีร์พยายามใช้คำว่าจอมโยธาเพื่อจะบอกว่า มีพลโยธาเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะครับ การที่เกิดปัญหาการที่อิสราเอลแพ้สงคราม ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าขาดกำลังพลนะครับ ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าขาดทูตสวรรค์ในการปกป้องประชากรของพระองค์ เราด้วย เมื่อเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าพระเจ้าละเลยนะครับ แต่มันต้องเป็นแผนการของพระเจ้าที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นแน่นอน และพระเจ้ารู้จักอนาคตนะครับ ไม่มีทูตสวรรค์ ไม่มีผีมาร ไม่มีสิ่งใดที่รู้อนาคต มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้อนาคต เพราะอนาคต เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นะครับ เราจึงต้องไว้วางใจพระองค์และแสวงหา น้ำพระทัยของพระองค์ เราเห็นลักษณะของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้ามีกำหนดเวลาด้วย และแผนการของพระองค์เป็นแผนการที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อ 70 ปีแห่งบาบิโลนครบแล้ว ที่เขาจะเป็นเฉลย ดาเนียลที่แสวงหาน้ำพระทัยใช่ไหมครับ ในพระธรรมดาเนียลก็อธิษฐานบอกครบ 70 ปีแล้วพระเจ้า ถึงเวลากลับแล้วหรือยัง แล้วพระเจ้าก็บอกว่าถึงเวลากลับแล้ว เห็นไหมครับ และข้อ 11 ใช่ไหมครับ ที่เป็นข้อ ประจำใจของหลายคน แผนงานของพระเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ อาจจะไม่ได้สุขสบายหรือไม่ได้ พ้นจากความทุกข์ยากลำบากในทุกเวลานะครับ เหมือนส่งลูกไปโรงเรียน เหมือนเรา ให้ลูกได้ฉีดยาใช่ไหมครับ หรือฉีดวัคซีน มันเจ็บบางช่วงเวลา แต่เป็นเพื่อประโยชน์ของเรา และแผนการของพระองค์นะครับ ที่ดียิ่งกว่าพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์ นั้นเป็นแผนงานที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ คำถามข้อที่3คือ จากคำถาม จากพระคัมภีร์ตอนนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้างนะครับ ไม่เพียงแต่ลักษณะพระลักษณะของพระเจ้า มันสอนอะไรละบ้างเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับ ในฐานะที่ เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้และเป็นมนุษย์ อย่างที่ย้ำไปแล้วนะครับบางช่วงเวลา เราจะต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ไม่ว่าคนที่เป็นคริสเตียน หรือไม่เป็นคริสเตียน เราสามารถเจอความทุกข์ยากลำบากได้ทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ไม่แตกต่างกัน ฝนที่ตกลงมานะครับไม่ได้ตกเฉพาะผู้เชื่อใช่ไหมครับแดดที่ร้อนแรงไม่ได้ร้อนแรงสำหรับผู้เชื่อเท่านั้น พระเจ้าทรงยุติธรรมต่อทุกคนนะครับ แต่พระเจ้าสามารถใช้ความยากลำบากเหล่านั้นนะครับ ให้เราใกล้ชิดพระองค์ได้มากขึ้นได้ นี่คือความแตกต่างนะครับ คนที่มีพระเจ้าอยู่ในชีวิตควรจะมีท่าทีต่อความยากลำบากไม่เหมือนกับคนที่ไม่มีพระเจ้า ก็จะโทษโลกโทษมนุษย์คนอื่น แต่เราไว้วางใจได้ว่า แม้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เราต้องเจอความทุกข์ยาก แต่เราวางใจในพระเจ้า แล้วเราเห็นนะครับว่าในท่ามกลางความทุกข์ยากใน ชีวิตที่เลวร้ายนะครับและต้องต่อสู้ พระเจ้าประทานความสุขแบบพื้นฐาน แก่มนุษย์ทุกคนนะครับความสุขพื้นฐานนั้นคืออะไร ปลูกบ้านมีครอบครัวเห็นไหมครับ ปลูกอาหารปลูกพืชผลผลไม้กินด้วยความชื่นชมยินดีตั้งครอบครัวให้ลูกหลานและมีลูกหลานสืบสกุลต่อไป อันนี้เป็นพระพรที่พระเจ้าให้นะครับ พี่น้องลองไปดูได้นะครับตอนนี้ขนาดยูเครนโดนถล่ม ยังมีประชากรของเขาที่โพสต์ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขากินข้าวยังไง อยู่กันอย่างไรหลบระเบิดกันอย่างไร เขาก็ยังมีชีวิตได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเจอความยากลำบากแล้วเราต้องทิ้งชีวิตประจำวันของเราไปเลย ขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะครับ และเช่นเดียวกับที่ย้ำไปแล้วเช่นกันนะครับประชากรของพระเจ้า จะต้องเป็นพระพรไม่ว่าเราอยู่ที่ใด อย่าเป็นคนที่เกลียดประเทศชาตินะครับ เพราะอย่าลืมประเทศชาติไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง พระเจ้าวางเราไว้ที่ไหน เราควรจะเป็นพระพร และเป็นประโยชน์กับที่นั่นนะครับ อย่าคิดว่าการเป็นประโยชน์ในช่วงเวลาที่ เราไม่พอใจจะเป็นการทำให้ เรา เดือดร้อนมากยิ่งขึ้นหรือว่า จะทำให้อำนาจที่มีอยู่ครองอยู่ได้นานขึ้น นี่เป็นการมองแบบมนุษย์นะครับอย่าลืมว่าเหนือ มนุษย์ทุกคนที่เป็นผู้ปกครอง มีพระเจ้าอยู่นะครับและพระเจ้าให้เราเป็นพระพร ถ้าพระเจ้าบอกว่าแม้แต่ศัตรูก็ให้เราแสดงความรักกับเขานะครับ ไม่ว่าคำพูด ไม่ว่าการกระทำของเรา ควรจะเป็นพระพรกับทุกที่ที่เราอยู่ ไม่ว่าชุมชน ไม่ว่าเมืองไม่ว่าจังหวัด ไม่ว่าประเทศนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตาม และอย่างสุดท้ายนะครับ คริสเตียน ต้องสัตย์ซื่อนะครับในการกล่าวพระวจนะของพระเจ้า เหมือนตอนนี้ใช่ไหมครับที่มานาสคิปข้ามไปเว้นไปนะครับ พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้อย่ายอมให้ผู้เผยพระวจนะ ทำนายหลอกลวงเจ้าอย่าเชื่อความฝันที่เขาทั้งหลายได้ฝันเห็น เพราะเขาพูดเป็นความเท็จเราไม่ได้ใช้เขาไป ปัจจุบันนะครับ มีคนที่อ้าง คำพูดพระเจ้าเยอะมากพระเจ้าตรัสว่าพระเจ้าให้เห็นว่าพระเจ้าให้นิมิตมาก และ ไม่เป็นไรนะครับเขามีสิทธิ์พูดแบบนั้นเต็มที่เพราะวันหนึ่งเขาต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าแน่นอน ไม่ใช่หน้าที่ของเราด้วยนะครับที่จะไปกล่าวโทษหรือห้ามหรือจะไปลงโทษเขานะครับ แต่ อย่าลืมเราต้องมีวิจารณญาณแบบที่พระเจ้าสอน แก่ประชากรของพระองค์นะครับ ถ้าใครก็ตามพูด อ้างพระเจ้าแล้วไม่ได้เป็นไปตามนั้น ครั้งที่สองไม่ต้องไปฟังเขาแล้วครับ ถ้าพระเจ้าไม่ได้พูดผ่านทางเขาตั้งแต่ครั้งแรกนะครับทำไมถึงคิดว่าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ จะทำให้เราได้รู้ความจริงจากพระเจ้า อย่าให้เราอ้างพระเจ้านะครับหรือคิดตามความคิดมนุษย์เราเอง แล้วตีความหรือพูดเข้าข้างตัวเอง ว่าพระเจ้าจะให้รวยพระเจ้าจะให้หายดี พระเจ้าจะให้เกิด สวัสดิภาพทั้งที่พระเจ้าส่งให้ไปถูกเนรเทศในบาบิโลนนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นพิเศษเลยเรื่องโควิด -19 ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับมีคนมากมายอ้างพระเจ้าพระเจ้าจะเป่าโควิดหายไป มันอยู่กับเรามา2 ปีแล้วครับ พระเจ้าจะให้คริสเตียนปลอดภัยไม่เป็นโควิดคริสเตียนหลายคนก็ติดนะครับหลายคนเสียชีวิตด้วยผู้รับใช้พระเจ้าที่สัตย์ซื่อหลายคนในประเทศพม่าต้องจากไปนะครับ โควิด -19 เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่พระเจ้าใช้เช่นเดียวกันนะครับอย่าคิดว่านี่อยู่นอกเหนือการควบคุมของพระเจ้า หรือเรื่องความขัดแย้งหรือสงครามในยูเครน การที่รัสเซียไปลุกรานประเทศอื่น อันนี้ก็อยู่ในแผนการของพระเจ้านะครับไม่ได้อยู่นอกเหนือความคิดความเข้าใจของพระเจ้า แต่อย่าให้เราอ้างมั่วๆนะครับถ้าเราไม่ได้มีถ้อยคำจากพระเจ้าจริงๆอย่าให้เรามีสิ่งใดหลอกลวงเรา ไม่ว่านิมิตไม่ว่าวิญญาณแต่ขอให้เราแสวงหาความจริงของพระเจ้า และความจริงของพระเจ้าคือ เราถูกเรียกให้อยู่ในโลกที่เป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้านะครับแต่เราถูกเรียกให้สัตย์ซื่อในการประกาศ และนำคนกลับใจ ให้คนได้มาร้องทูลและนมัสการพระเจ้า เรามีหน้าที่นี้ด้วยกันนะครับไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้ พี่น้องลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งคิดนะครับว่ามีสิ่งใดบ้างที่ นำมาใช้กับชีวิตของเราได้บ้างในช่วงนี้ ในวันนี้ในสัปดาห์นี้ หรือมีใครบ้างไหมนะครับที่พระเจ้าให้เราคิดถึงที่เราต้องหนุนใจที่เราต้องตักเตือนก็จะอ้างพระเจ้าบ่อยๆก็ได้นะครับต้องเตือนเขา หรือมีใครที่เราต้องอธิษฐานเผื่อบ้างหรือเปล่านะครับ ขอพระเจ้าทรงนำเราในวันนี้ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ บิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคัมภีร์เยเรมีย์ที่ แม้ว่าเยเรมีย์และคนในช่วงนั้นต้องผ่านความยากลำบาก แต่พระธรรมเล่มนี้เป็นข้อยืนยันว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ และแผนการของพระองค์จะสำเร็จเพราะพวกเขาได้กลับมาจริงๆเมื่อเวลาของพระองค์ครบสมบูรณ์ บิดาเจ้าเรารอคอยพระสัญญาของพระองค์เช่นเดียวกัน ว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา และในเวลานี้พระเจ้าเรารู้ว่าเราจะต้องเจอความยากลำบาก ความบาปจะแพร่หลายและแพร่กระจายมากขึ้นทั่วโลก แต่ในที่สุด พระเยซูทรงมีชัยชนะ แล้วเรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำเราในวันนี้พระเจ้าไม่เราอ้างถึงพระองค์แบบ ทรงเดชแต่ขอให้เราได้พูดถ้อยคำตามที่พระเจ้าทรงให้เราได้พูดนั้นและยืนหยัดในความจริง ให้เราได้มีโอกาสเพื่อเป็นพระพรกับ ชุมชนที่เราอยู่เมืองที่เราอยู่ประเทศที่เราอยู่ เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้ และขอให้เราได้เป็นพระพรในทุกที่ที่เราอยู่นะครับ สวัสดีครับ